เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็มาอยู่กันกับซุปเปอร์ไซยันโกคูนะครับผมแหมการ์ดสวยงามเหมือนกันนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ที่ดูดีนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็พอได้อยู่นะเออภาพก็ดูคมชัดนะแต่ก็ยังไม่ใช่ระดับ เอช ดี สักทีนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ทำไมเมื่อไหร่มันจะใส่ภาพ เอช ดี มาแบบ Dragon Ball Legends บ้างวะแต่การ์ดมันก็สวยดีนะครับส่วนความเก่งเนี่ยก็ไม่ต้องสืบนะครับเจ้าตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะมันทำทุกอย่างเลยนะครับ คีบวกห้าตั้งต้นก็สูงนะครับ ตีเข้าลูกสีมีการ์ดด้วยนะครับ ผมมี defense เพิ่มขึ้นแต่ก็ได้รับการโจมตีใน turn นั้นก็จะมี defense เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่โดนโจมตีก็ได้คีเพิ่มได้ attack เพิ่มนะครับ แล้วก็เลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็การ์ดเลือดน้อยกว่าก็มีตายฟื้นนะครับทำหมดเลยนะครับผมโคตรแบบเหมาเหมาหมู่มากเลยครับตัวเดียวนะครับ ส่วน Active Skill ก็เป็นการยิงพลังไปเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เมื่อมีพลัง เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นแต่ turn ที่ห้านั้นไปอืมหรือว่าหลังจากที่ Revival Skill เนี่ยได้ทำงานเรียบร้อยแล้วก็ยิงได้เลยนะครับผมก็จะทำให้ยิงเป็น Greatly Less Attack ตี Enemy Damage แล้วก็ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ไง Disable Enemy Action within the same turn นะครับผมนั่นก็คือเป็นความสามารถ meta ที่ต้องการมากๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ Link Skill ก็ฟาร์มมาลักษณะหนึ่งกลางๆนะครับผมส่วน Category ก็ที่เราว่าเหมาหมดทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ในทีม Movie Hero ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นลูกทีมของ เจ็ด ปีนะครับผมแล้วเราก็ใส่ไปกับทีม Power Beyond Super Saiyan ผสมกันนะครับผมแล้วก็มาเล่นกันในด่าน Red Zone versus Target พร้อมกับ Support Memory ซึ่ง I don't know นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าในส่วนของศัตรูนะครับผมจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะฮะก็ครั้งแรกเลยนะอ่ะมาประเดิมลองดูเลยแล้วกันนะครับผมกับตัวใหม่ แล้วก็ความเก่งที่จะได้ใช้งานกับ rotation กากๆแบบนี้ reset ออกมาใหม่ได้ไหมเนี่ย มึงเอา rotation อะไรมาให้กูเนี่ยกูออกเข้าใหม่แล้วอีเวนเอ้ยอุ้ยเหมือนเดิมเลยนะฮะเสียเพื่อนดาวลุงไปได้ตัวอะไรแบบนี้กลับมาไอเวนเอ้ยเอาเจ็ดปีแยกออกมา เอาละรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ามัน attempt มันได้แค่นี้นะครับผมสามครั้งต่อวันนะ ถ้าเกิดผมออกอีกผมไม่ได้เล่นแล้ว ก็ต้องเล่นตรงนี้ไปนะครับมึงจะบ้าอะไรเนี่ย จัด rotation มาให้แบบคือแบบโอ้โห ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นเป็นสองทีอ่ะบ้าไปแล้วนะครับ โอเค รอบนี้ดูดีหน่อยนะ แล้วก็มี intro animation นะของเจ็ดปีนะครับ ซึ่งลืมปิดตั้งแต่เล่นคูลเลอร์นะ <laughs> ก็ดูไปแล้วกันนะครับ แรกๆก็ดูบ่อยนะครับ หลังๆก็รีบปล่อยผ่านอย่างไวนะ <laughs> โอเค มาแบบ rotation แบบฟูๆนะครับผมต้องให้มันไปยืนข้างหน้าก่อนแล้วมั้งเนี่ยมันถึงมันการหมดทุกอย่างอะเนาะจะตีเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ แน่นอนมากกับลูกแก้วนะครับผมที่ไม่มีอะไรให้เลยนะครับเหลือจะเชื่อเกลือมาทาโอ้ยบ้าปะเนี่ย เราช่างมันแล้วกันนะครับเราลองเอาโกคูไปยืน แม่งเอ้ยมันต้องอย่างนี้ว่ะมันไม่ได้ว่ะแล้วลูกแก้วสีฟ้าจะพอไหมเนี่ย ลูกแก้วสีแดงจะพอไหมเนี่ย เอาสีอันนี้โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ท่าใหญ่อีกนะวุ่นวายเลยนะ ต้องแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ช่วยไม่ได้นะ ลูกแก้วอย่างเฮียนะครับผม อย่างเฮียเลยนะฮะไม่ได้พูดแบบเล่นๆเลยนะครับเฮียมากมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โห my god นะครับ ดีที่ตำแหน่งสุดท้ายเหมือนจะโอ้โหไม่ได้ยิงอืมนะครับผม แต่ว่าดูไม่เท่าไหร่นะตีไม่ค่อยแรงนะครับเทือนนี้ rotation นี้ไม่ใช่ super battle ยังไม่ใช่แบบ super battle road อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เหลือจะเชื่อเลยนะครับผม ถึกด้วยนะ แล้วก็อดไม้ตายเบิ้ลเพื่อเพิ่มพลังโจมตีไปอีกเพิ่มพลังป้องกันด้วย สองของสำคัญทั้งนั้น แปดล้านหกนะผมว่าจะเชือดได้นะ ช่วยหน่อยโกคู yes เก็บไปได้หนึ่งเบจิต้าทาเล็กสี่ล้านห้าเท่านั้น อย่างแย่เลยนะครับผมโอ้โหจริงๆ ยังไม่ตายนะครับ แต่เลือดเรายังเต็มอยู่โอ้ยโอเคมากับคู่ลิงก์นะครับนี่นะครับลิงก์กับเจ้า แอล อาร์ สามปีนะครับ อี ซี เอ นะครับได้ลิงก์เยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเจ้านี่มันก็แท้งเหมือนกันนะแต่เราจะให้โอ้เรามา test เลยดีกว่านะช่างหัวเจ็ดปีแล้วกันนะ โอ้แต่ defense แม่งไม่ได้เยอะมากนะครับตอนนี้เจ็ดปีที่แสนแปดเจ้านี่แสนสี่นะต้องโดนตีเยอะๆซึ่งข้างหน้ามันโดนตีเยอะพอสมควรนะ แต่เราก็ไม่ค่อยอยากจะแยกคู่ลิงก์ที่ดีเขาไปเท่าไหร่นะครับเอาเอาว่าเก็บเอ่อ แอล อาร์ ไว้ละกันนะครับเจ็ดปีแล้วก็เดี๋ยวแยกคู่ลิงก์ที่ดีที่สุดของเขาออกไปก่อนนะ ต้องเปิดลูกแก้วด้านไหนดีครับด้านนี้นะครับเหลืองจะได้ตกมาด้วย เก็บอันนี้ไปม่วงตกโอ้โหค่อนข้างแย่นะครับโอเคโดนไม้ตาย Gemini Shot สบายมากครับสบายบลือผมก็ไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหนนะครับตีเข้าทุกสีด้วยนะครับห้าล้านสองตีใส่หัวโปกสบายๆนะครับ แรงอยู่นะห้าล้านสอง สำหรับตัวแบบที่เป็นสายแท้งนะยังไม่ได้บิวพลังเต็มที่ มีเบิ้ลอีกทีสามล้านสองนะผมยัด critical ไอ้ยัดไอ้โอฟ additional มานะ โชว์เบิ้ลหน่อยนะครับ จัดไปโอ้โหจากการหัวโปกได้เลยนะเรียบร้อยเป็นหนึ่งนะครับทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอยู่ในคาเมฮาเมฮานะเจ้าตัวนี้นะ ลูกทีมที่ดีนะครับ ลูกทีมเกรด A เกรด S เกรด Z เลยดีกว่านะครับโคตรพรีเมียมส่วนเจ้าตัวเราได้ตีสองครั้งถือว่าโอเคหน่อยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าบอสข้างหลังมันจะยากขนาดไหนนะแต่ผมว่าไม่ยากมากหรอก ดูจากทรงลูกกระจอกทั้งหลายแล้วนะฮะโดนเป่าไปอย่างง่ายดายอยู่ โอเคเก็บรัวๆนะครับสามปี ต่อเนื่องไป สีฟ้านะครับเหลืออีกตัวสีเหลืองตัวเดียวนะ โอเค ไม่ได้หน่วง turn เลยนะครับก็เอาแบบนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราส่งโกคูออกไปนะครับผมเอาก๊อตเก็บไว้แล้วก็โกคูไป เดี๋ยวอาจจะต้องดู rotation อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้คือใส่ใส่ตัวที่อยากใส่มานะไม่ได้คิดอะไรล่วงหน้าไว้ก่อนเท่าไหร่นะว่าจะเอาใครคู่ใครนะครับ แค่ใส่ตัวที่มันเก่งเพราะมัน <laughs> ยัดยัดไปรวมๆกันแค่นั้นเองนะครับผม รวมตัวเก่งนะครับแบบยัดรวมกันนะครับ แล้วก็มีตัวแท้งสองตัวนะอืมโอ้มาเป็นทาเลแล้วนะครับ แล้วก็แปลงร่างได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราจะให้อย่างนี้ละกันนะครับ เอาแค่ตรงนี้ก็ได้ท่าใหญ่แล้วนะ เพราะว่าเราสำคัญที่ตัว แอล อาร์ ตรงนี้ด้วยนะ ไม่ได้ท่าใหญ่ โอ้ my god ลูกแก้วโคตรเลือนโคตรเกลือ อ่ะ ไม่เป็นไร มีหลอดเลือดแค่ไม่เยอะ น่าจะไหวอยู่แหละ เอ้ย โอ้โหคิเพิ่ม ไอ้นี่เพิ่มนะครับ เออ ความจริงเมื่อกี้เราไม่ต้องเก็บอะไรเลยก็ได้นี่หว่า ให้โกคูมันโดนเตะแล้วก็ได้คีเพิ่มก็ได้นะอืมก็ได้ท่าใหญ่อยู่ดี สี่หมื่นสี่พัน ไม้ตาย นี่คือด่านยากใช่ไหมอันนี้ อันนี้คือด่านยากใช่ไหม ถามอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะ ผมก็ไม่รู้สเกลเท่าไหร่นะ แต่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันโหดเหลือเกินนะครับ ถ้าทำด่านยากได้แค่นี้ก็ไปทำมาใหม่นะ <laughs> เจ็ดปียิงไปแล้วก็ต่อด้วยเบจิต้าตัวข้างหลังน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ดูจากทรงนะ และตอนนี้นะครับผมบอส phase สุดท้ายเหมือนจะเป็นสีม่วงนะ เป็นทาเลตตัวเดียวๆเลยเดี๋ยวกินผลไม้มาแล้วหรือเปล่า แบบร่าง buff นะ เฮ้ยเบจิต้า <laughs> มันไม่ตายวะเนี่ยเฮ้ยเหลือมันติ่งนึง เหลือให้ stack เหรอโอเคนั้นเราขอขออนุญาต เฮ้ยนี่โอ้โหไอ support memory ทำงานนะครับ ลืมดูเลยรีบกดข้ามไปก่อนนะ น่าจะดูก่อนเพราะยังไม่เคยดูเลยนะ เอ่ออืม <laughs> นี่ขนาดมีตัวเปลี่ยนลูกแก้วมาให้ด้วยเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์เลยไม่เป็นไรนะครับ ยิงได้ก็ยิงนะครับ นี่มีนี่มึงเปลี่ยนลูกแก้วให้กูจริงปะเนี่ย <laughs> บ้าปะเนี่ย เปลี่ยนยังห่วยอ่ะ คือด่านมัน nerf พลังนะเนี่ย nerf ความสามารถแล้วก็ทำให้ลูกแก้วมันแย่ตลอดนะครับ น่าเบื่อจริงๆครับ ผมว่าโคตรเบื่อเลยเวลาแบบด่านมันชอบแบบมาจับลูกแก้วห่วยๆให้อ่ะ จัดเซตลูกแก้วห่วยๆ nerf พลังเปลี่ยนลูกแก้วเราอะไรเงี้ย มาดูซิจะโดนอีกหรือเปล่านะครับผมเป็นทาเลตร่างนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่มันก็ร่างสุดท้ายอย่างนะสีม่วงแล้วนี่นะแต่ว่านะครับผมเราจะยังไงดีโกคูยิงข้างหน้า ทุกคนดูสุขภาพดีกันหมดอ่ะยิง active ไปเลยแล้วกันนะครับ
手加減はいらないな。
จากโกคูเอ่อ
今度の俺はちょっと強えぞ。
สี่ปีนะครับตัวนี้นะฮะ
はい。
จัดไปนอนโอ้ยไปสี่ล้านสองอันดับต่อไปก็เอาอันนี้ออกมาส่วนโกคูโหแล้วดูลูกแก้วดินี่คือ Are you sure about that <laughs> Are you sure about that Defense สองแสนห้า แล้วมีการ์ดนะครับผมอย่าลืมนะครับ Defense นี่มันก็ส่วนหนึ่งนะเยอะก็เยอะส่วนหนึ่งนะครับเยอะก็เรื่องเยอะส่วนหนึ่งแต่ว่าในส่วนของเอ่อโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้โก้ อะไรเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วดูดิมาลงอันสุดท้ายเพื่ออะไรวะ โอ้ยลูกแก้วอย่างแย่ไม่เป็นไรครับทั้งมันจะจบอยู่แล้วยังมี defense เพิ่มขึ้นอีกอ๋อได้ defense เพิ่มขึ้นหลังจากโดนต่อยใน turn หนึ่งครั้งนะเพราะฉะนั้นโดนยืนตำแหน่งหน้าเนี่ยถ้าศัตรูไม่ไม้ตายก่อนนะถือว่าดูดีแล้วนะสำหรับโกคูตัวนี้สบายเลยแต่ถ้าไม้ตายก่อนก็อาจจะเจ็บหนักอาจจะเจ็บได้อยู่นะเพราะ defense ไม่ได้สูงแต่มีการ์ด กับก้อนหลังเนี่ยที่ผมว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะให้นะ แถมยัง stack defense ได้จากท่าใหญ่ด้วย ดีเหลือเกิน ตัวอะไร สมกับเป็น Worldwide Celebration หน่อยครับเก่งๆมาแบบนี้นะครับเก่งกันมาสุดๆแล้วก็ออกด่านโคตรยากมารองรับหน่อยก็จะดีนะอย่างเงี้ยแหละ เก้าล้านสี่จากโกคู ยิงกันเก้าล้านสิบล้านแม่งบอล แทบไม่ตกสะเทือนอะไรเลยนะครับอ้าวจบแล้วเหรอ What เรียบร้อยไปหนึ่งด่านนะครับ versus ทาเลนะครับผมนึกว่าจะยากกว่านี้นะครับนี่มันอะไรกันนี่นี่มันง่ายแบบโคตรง่ายเลยนะสงสัยไม่ตบโบลี่อย่างเดียวนะตัวอื่นนี่คงไม่ยากเท่าไหร่อ่ะลองเลื่อนไปดูอีกสักด่านหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับโดยรวมก็มันเก่งแหละสนุกด้วยนะมาเจอกับหลอดสลักต่อนะครับผมทีมเดิมเลยนะมาเจอกับด่านหลอดยอดรักสลักใจนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับเป็น movie ที่ผมแบบจำไม่ได้เลยนะเออไอ้สามตัวนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ลูกน้องปอกแปะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ้ยลูกแก้วนะครับตามสูตรเดิมเลยนะครับผม แข็งแกร่งจริงๆนะ <laughs> มั่นคงในความเกลือมากเลยนะครับ อะไรจะเกลือขนาดนั้นนะครับผม โอ้โห เฮ้ยแล้วเราลืมเลือกให้มันดีด้วยโอเคแต่อย่างน้อยเบจิต้าได้จัดหนักเว้ยเบจิต้าอัดหนักเว้ยเอาวะมา rotation นี่ออกจากมั่วๆนะทีมเนี่ยผมว่าน่าจะเอาตัวออกไปสักหน่อยหนึ่งนะตัวซัพพง support มาใส่เพิ่มหน่อยหนึ่งนะน่าจะดีกว่านะ ยัดแต่ตัวแบบ damage ไปแล้วก็เนี่ยโกคูกับเบจิต้าไม่ได้ยืนคู่กันนะส่วนคู่หูคู่ลิงก์อันนี้ก็แบบแหมมันไม่มีคนเปลี่ยนลูกแก้วให้อีกนะครับมันต้องไป float ไอ้เจ้าโกคู God ตำแหน่งสามมานะ ไม่งั้นไม่ได้ยิงไม้ตายง่ายๆนะครับผม สามปีนี้ไม่ได้มีแบบว่า เอ่อตัวช่วยอะไรเยอะนะมีเก็บลูกแก้วลุงได้อย่างเดียว อู้ย disable ด้วยนะครับอือหือนี่โหดมากโคตร meta แต่ไม่ตายคืออะไรอย่างทึก ด่านสองยากขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าโกคูก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของโกคูเวอร์ไวตัวนี้นะฮะ แล้วผมว่าผมต้องไปปิดไอ้แอนิเมชันนี่แล้วว่ะ <laughs> ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย <laughs> เอาเป็น play once per day แล้วกันนะครับเล่นวันละครั้ง <laughs> เล่นวันละครั้งนะครับผมนี่ตัวเพื่อนเอาตัวเพื่อนกี่ทางมาทางเดียวนั้นเดี๋ยวเราตัวเรายืนข้างหน้าดีกว่านะครับผมแบบนี้เอ้ยแต่ว่าโหเอาโกคูกอดไปยืนข้างหน้าก็ดีเหมือนกันนะแบบนี้มันก็สบายใจดีนะแต่ว่าไม่จำเป็นหรอกนะเออ กลัวอะไรนะครับโผล่มา turn หนึ่งมีการ์ดอยู่แล้วนะครับตีเลยให้ตายหนึ่งตัว ตัวที่สองไปต่อ อันนี้มานี้โอ้โหอาหาไม่ได้ลูกแก้วลุงสองอันด้วยมันไม่เป็นไรนะ แต่ก็พลังหายไปเยอะนะครับแหม แหมอ่ะเก็บนี่ไปไปได้อะไรเหมือนเดิมนะฮะ เกลือเหมือนเดิม มีตัวเปลี่ยนลูกแก้วก็ยังเกลือได้อีกนะครับเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับโอ้โหนี่คือ แรงแล้วเหรอ นี่บอสด่านนี้กระจอกมากสงสัยผมต้องขยับไปเล่นโบลี่แล้วมั้งครับจะเจอความใหญ่แท้จริงนะแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้เรามาดูความเก่งโดยรวมก่อนไงใครที่เล่นแบบผ่านไปแล้วก็น่าจะได้รู้ว่าเออมันเก่งขนาดไหนนะ สำหรับโกคูบาย ส่วนสีม่วงไม่คลิก็ได้ damage อยู่เหมือนกันเนี่ยมันก็เจ็บของมันอยู่นะ <laughs> ยิงรัวนะครับ สองล้านเก้านะครับที่ไม่ได้เก็บลูกแก้วลงสองลูก อัดลูกบอลไปตายไหม ตาย หรือไม่ตายโอเคตาย <laughs> นึกว่าไม่ตาย โกคูเบจิต้าตัวนี้ก็น่าจะได้ damage ไม่ได้เท่าไหร่นะครับเลยครึ่งหนึ่งเขียวรัวๆแต่ไม่เป็นไรนะเพราะอะไรเรามีตีเข้าทุกสีนะครับผมนี่นะผลลิงโคตรเยอะนะครับเอาจัดไปนี่ยืนตรงนี้โดนตีหน่อยนึงแต่ตีเข้าทุกสีเดี๋ยวพี่เก็บให้ต่อส่วนนายทำอะไรก็ทำ <laughs> มาเป็นส่วนเกินตอนนี้น่าจะเป็น support มากกว่าได้เห็นพลังที่ดูแบบโหดกว่านี้นะนี่ยังไม่ได้โดนเตะเท่าไหร่ครับผมห้าล้านนะอืม stack defense ได้คีฟรีมี revive ต้องการอะไรอีกวะกูถามจริงเหอะโคตรเก่งเลย ผมว่าหาตัว support โง่ๆมาในทีมหน่อยนึงจะได้เตะโดนเตะตายบ้างนะแบบนี้ก็โอกาสตายก็ยากไม่พอนะครับแถมแถมยังจะไอ้นี่อีกนะอุเบจิต้ามาอีกสิ เอาดิเอายิงเลยดิครับดูไปแล้วรอบนึงนะครับเอายังไม่ได้ดูนี่หว่าเพราะฉะนั้นโดนดูไปซะ จงดูเบจิต้า Final Shine แบบ no sub นะครับและไม่คริครับ no คริสี่ล้านแต่ได้หลอดหนึ่งนะเลือดประมาณสิบหกล้านนะโอเค แบบนี้ละกันนะครับแม้จะอ้อได้สองลุงจัดปุยจัดปุยมุ้ยอันนี้ไป แหม <laughs> นี่คือมีตัวเปลี่ยนลูกแก้วให้แล้วนะครับ I promise <laughs> ผมเราจะบอกคุณเลยครับว่าผมมีตัวเปลี่ยนลูกแก้วลุงให้แล้วนะครับยังได้แค่นี้นะครับแล้วโคตรเกลียดเลยครับด่านที่มันแบบว่าทำลูกแก้วมาให้กับทุเล่ทุเล่นะครับ โอ้โห จะดีกว่านี้นะครับถ้าแบบว่าเราสามารถแบบ <laughs> ทำอะไรกับลูกแก้วในสนามได้มากกว่านี้ <laughs> นอกจากกดตรงปลายตรงปลายอยู่ห้าหกลูกเนี่ย เออน่าจะขยับตรงกลางเลื่อนตรงกลางระเบิดลูกแก้วตรงกลางอะไรได้หน่อยอะไรอย่างนี้นะเปลี่ยนหน้าลูกแก้วออโต้เอง <laughs> บ้าง น่าเบื่อนะครับ แต่ยังโชคดีมีติดเบิ้ลอยู่นะ จัดปุย สลักครับเรียบร้อยตายเนี่ยมาถึงมือเบจิต้าแต่เบจิต้าก็ยิง active ไปแล้วหนึ่งทีมาเป็นร่างสีแดงนะครับผมโอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ อ่ะเรามาดูนี้ Strike from the other world นี่ เดี๋ยวได้ไปเจอพ่อแล้วพ่อครับ เออ หน่อยนะทนไม่ได้แล้วโว้ย ลงมาต่อยโอ้ยเป็นเป็น แม่งเป็นแบบ เป็นแบบฟิล์มที่ support memory ที่ค่อนข้างแบบดูดีมากๆเลยนะเออเจ๋งดิอ่ะมาครับเธอนี้โกคูเบจิต้าสองแสนสี่ผมแปลงร่างเลยแล้วกันนะ มาครับ เป็นแบบ play once ไงก็เลยต้องดูไม่เป็นไรถ้ายังไม่ได้ดูก็ดูนะครับแต่ถ้าดูแล้วก็ไม่อยากดูอีก นี่ทำให้พลังสองคนมันสูงเท่ากันสักทีนะครับ <laughs> ทำไมโกเบบลูจาก Tournament of Power ถึงแบบพลังไม่เท่ากันอันนี้เท่ากันแล้วนะจะได้ไม่มีข้อครหา <laughs> ว่าพลังโกคูเยอะกว่าเอ้ยแต่มันแหมมันมันอยากโดนเตะอะคีมันยังไม่พอนายไม่ใช่พระเอกอะ สองแสนหนึ่งเหรอวะแต่ถ้ายืนตรงนี้มันได้สองแสนสองนะแต่ต้องอย่างนี้นะครับต้องพาคู่ลิงกันไปด้วยนะครับแต่โกเบว้ามันไม่ใช่พระเอกอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจก็แบบ ใจก็ต้องอย่างนี้นะ เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละช่างหัวอีโกเบบูไป เอางี้แล้วกันนะฮะนี่นี่ก็ได้ท่าใหญ่ และแย่งลูกแก้วลุง ตัวนี้ไปสีเหลืองโดนแน่มึงโดนแน่อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงครับจะตายหรือไม่ อ่ะนี่ พี่ยืนตรงท้ายอะดีแล้วนะคือ rotation เหมาะเอาไอโกคูเบจิต้ามายืนหน้าสุดแล้วอะ สองแสนโอเคแต่ยังไม่ full passive นะ เจ็ดล้านสี่อะ นี่คือเต็มหลอด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะบ้าเหรอ <laughs> โคตรเก่งเลยนะ ดูดีนะครับเหมาะสมหน่อยค่อยเหมาะสมหน่อยนี่พลังโจมตีเพิ่มอีก เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้แรงสุดด้วยนะ สามปีก็รัวๆนะครับ ก่อนจะตายหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามันยิงไม่ตายมันคงมีไม่ตายอีกนี่หลบมีหลบหนึ่งทีโดนเตะธรรมดาเท่าไหร่หลบอีกยังไม่รู้เลยนะครับผม อ่าอีกแปดล้านหกนะครับ ยาวๆไปครับลูกทีมเจ็ดปีครับเจ็ดปีนี้โหตอนนี้ทีมนี่โหดเหี้ยมอลังการนะครับ Disable Enemy Action ด้วยเมื่อกี้นี้ครับหนึ่งที ไม่โดนเตะนะครับ เป็นพลังที่แบบว่าไว้โค่นเซลแม็กซ์เลยนะครับผมแล้วก็จบอีกแล้วอ่ะมึงง่ายจังวะเนี่ย <laughs> หมูมากๆนะครับผมจบไปแล้วสองด่านกับเลสโซนนะครับก็คงมาเล่นด่านสุดท้ายทีเดียวนะแต่ไว้ค่อยทำอีกคลิปหนึ่งนะสรุปเลยดีกว่านะ และนี่ก็คือซูเปอร์ไซยันโกคูนะครับผมจากฉลอง Worldwide Celebration ผมว่า เก่งอะยังไงก็ผมว่าหนึ่งในสามของเกมนะครับผมไม่รู้ว่าคือทั้งฝั่ง เจ พี เนี่ยเขาว่ากันว่าไอ้เจ้าบีต้ากับทรังพอลูเนี่ยมันโคตรเก่งนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้อ่าน skill มันหรอกนะครับแล้วมันก็ยังไม่เข้า global ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ผมว่าไอ้ คูลเลอร์กับไอ้โกคูเนี่ยมันเก่งกว่าเจ็ดปีอย่างแน่นอนนะครับผมมันเก่งกว่าเว้ยคือมันแต่แต่มันก็ไม่ใช่แบบว่าสักทุกทางนึกออกไหมมันก็ในทางของมันมันเป็นโค้ลูกทีมให้เจ็ดปีได้ดีมากๆแล้วแบบเฉิดฉายสุดๆทีมเจ็ดปีก็จะยิ่งแบบฉายแสงนะครับมันเล่นเป็นทีมไงไม่เล่นคนเดียวไงจับคู่กันนี่คือยิ่งดีแต่ถ้าเลือกแบบโหความแพรวๆทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าซูเปอร์ไซยันโกคูวายตรงนี้มันครบเครื่องจริงๆนะครับผมมีตายฟื้นด้วยมันมันดีจริงๆแต่เราจะได้โอกาสตายฟื้นก็ต้องรอไปเล่นด่านยากๆในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ไปด้วยนะครับผมจะได้ถึง สามหมื่น เร็วๆนี้สักทีนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพูดตอนนี้แล้วลิ้นชักจะเริ่มพันนะพูดเยอะไปลิ้นพันแล้วตอนนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ